ที่สิบหกชัดนะเอาไม่ใช่
อะไร
อันนี้ทีละเกม
ทีละเกมพี่
อืมทำไมเห็นที่สี่แมตช์สุดท้ายได้ที่
เกม
ไหนวะ
เมฆอันนี้คือเกมสี่เปล่าที่เราจบอันดับสิบหรือเปล่า
จริงปะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเดาเดาเดา
เออ
ทำไมเกมสี่มันขึ้นว่าคิวเจ็ด
เฮ้ย
อันดับสี่แต้มสิบเอ็ด
เฮ้ย
พี่เมฆเข้ามาก่อนพี่เมฆเข้ามาก่อน
ใช่เหรอไอ้เหี้ยงง ถามส่วนตัวได้ไหม
ไม่ต้องหรอก
เออ เจ็ด
อยู่อย่างนั้นแหละ <laughs>
คาใจว่ะ
<laughs>
ไม่บ้าบอกว่าผมยิงไปสิบเลยนะเมื่อกี้
เออ
ผมยิงคนเดียวสิบเลยนะ
พี่ไม่ร้อนจัด
ไอ้เจเห็นยังเราที่สิบอ่ะ
ไอ้เจ้เห็นแต้มยัง
จริงเหรอที่สิวะ
เออ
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 เรายิงเรายิงเรายิง
ที่สุดท้ายอ่ะที่สุดท้ายทำไมขึ้นที่สี่วะ
เรายิง เรายิง เรายิงไปแปดตัวที่ดูทั้งหมดอ่ะ
เออ
<laughs>
ไหนดูดิ
รายการนี้ไอ้เหี้ยไม่น่าเล่นเลยจ้ะ
ยี่สิบ
ส่งไปแล้วนะในที่
<laughs> รายการนี้
ไม่ทำไมเรายิงไปแปดตัววะ
บ้าบ้าไปท่ามไปท่ามในที่ว่าเคยยิงไปตอนไหนมา
สงสัยดาม
เออ
สงสัยสงสัย damage กูเยอะเกินไปใช่ไหม
เอาโกโก้หกคิวอะ
เออ
เออ
ไหนดูดิดูยังไงวะ ตัวจับที่สิบวะ
<laughs> เขาเขียนในปิดมั้งไอ้เหี้ย
หนึ่ง
บ้านนี้มีนะ
สองสาม
ใช่เหรอ
เขาเปลี่ยนเดี๋ยวน่าเกลียดเกินมั้ง
สี่ เฮ้ยเขาเขาเขาอาจจะรวมตัวน็อกพวกเราก็ได้มั้ง
เออก็อ่านน้ำน็อก
เออถ้ารวมตัวน้องกันใช่แหละ ใช่ไหม
กูน็อกไปสามแล้วอ่ะ
ใช่ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละ
สาม
กูน็อกไปสามยิงไปหนึ่งอ่ะสี่แล้วอ่ะ
ก็ไม่ถึงว่ะ
ไม่ถึง
ของของกูคนเดียวก็ของกูคนเดียวก็สี่แล้วอ่ะ
ของกูอีกหนึ่ง
ก็นับแรงพอยต์ไหมสิบเอ็ดสิบสอง
ไอเจหนึ่งอุ้ยไม่แน่นะ
เออ เออ
สี่ห้าหก
เฮ้ยเจเปิดคอมแล้วเหรอ
เปิดแล้วพี่มา
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
แล้วพิมพ์มาแบบ
อีกูขอไป Warzone ไก่ไก่เจก่อน
ถ้าผมไม่เล่นเนี่ยจัดเลย
ทำไมวะ
กูเล่นคนเดียวก็ได้วะกูอะไรเกมพิมพ์มา
อะไรวะ
หยิบกลมเลย
ไม่กูพูดไปนะที่จริงกูไม่ใช่เล่นนี่ถ้ามึงไม่มา
อ้าวมาแล้วเข้าแล้ว
กูเล่นกับเพื่อนกูเลย
ผมเข้าแล้ว
เออแป๊บแป๊บแป๊บจบตาแป๊บเดี๋ยวออกไป
นั่นแหละ
Warzone ดีบัส
โหลดยังโหลดยังโหลดยัง
อะไรวะ
บาสโหลดยังอ่ะเราบอกให้โหลดตั้งนานแล้วนะบาส
ความดูดี
เออไม่สนใจเฮ้ยใครเบรกบ้อง director กับบ้องกัญชาของเขา
เอ้ยเอ้ยกูก็มีว่ะหนึ่งอันว่ะ
หัวปีหัวปีพี่เมฆ
ไปบ่าวไปชาร์จไป ไปชาร์จเลย
ไหนไหนบ้านไหน
แล้วเงียบด้วยนะแล้วเงียบด้วยนะ
บ้านไหน บ้านไหนบ้านไหน
เอา
เงียบ
อยู่ไหน
แล้วเงียบยังยังยังเงียบอยู่
เลยนะ ไม่พูดด้วยนะแบกอะไรอยู่
ไหนอะบ่าวมันยิงไงอะ
ตาลถือปืนเบรก
พี่เมฆ
อีกขวา
แล้วทำไมห้าแล้วทำไมห้าสิบมันมันบังหมดเลยอ่ะ
เออ
แล้วทำไมเรา
ได้ยังไงวะ
ห้าสิบมันบังหมดเลยห้าสิบ
ไหนอะห้าสิบอยู่ไหนวะ
ห้าสิบอยู่ที่
ห้าสิบแล้ว อยู่ล่างสุดอ่ะ
ที่ลูกกระสุนน่ะ
รูล่างสุดอ่ะห้าสิบอ่ะอยู่
ลูกกระสุนน่ะ
รู้ล่าสุดนี่คือคือมันจะยิงไปตรงนั้นเหรอ
เออ เออห้า
เออ
โอ้โหหน้าเหี้ยแล้วแม่งขอปืนบังไอ้สัตว์
สิบเมตรอะ
เออ เหี้ยที่
ติดสโคปให้มันหน่อยดิกูสงสารยัง
พี่เมฆผมเข้าแล้ว
แป๊บเดียวแป๊บเดียวจบตาแป๊บเดียวเจรอแป๊บเดียวแล้วตอนแรกเข้าใหม่มันให้ฝึกอะไรเปล่าวะ
ฝึก
เฮ้ยโยนขึ้นไป หลังโดมหลังโดม เอ้ยเอ้ย
อ่า
แรก
นี่นี่ในตัวมันมีในตัวมันมีในตัวมันมีเอาอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
แม่งเฮ้ย กู กูกูกูเอาอีกกูเอาอีกกูเอาอีก
เอามามา
เฮ้ยมันลงหลุมหรือ
อ่า
ยิงไม่ได้
เปล่ามันลงหลุมหรือเปล่า
ยิงไม่
เออใช่ใช่เพื่อนมันลงหลุมแน่เลยกูว่า
ยิงไม่ได้กูขอซ้ำแล้วกันวะ
เอาบอกอะ
เฮ้ยลงหลุมอ่ะ
เอาบ้องอัดเลย
เดี๋ยวกูแยกไปเข้าอีกทางให้นะ
มามาตามมาตามมาตามมา
เฮ้ยแต่เมื่อกี้เราเราเราแข่งกันเราไม่ดู
PUBG นำร่องว่ะ
replay กันเลยนะเว้ย
เออว่ะ ไม่ได้ดูว่ามัน
ดูไม่ได้ไหมอ่ะ
เองเฮ้ย มันมันยิงตีนกูอ่ะ
ก็เนี่ยเลย
กูกูเห็นมันกูอัดหน้าเลย
หมดแล้วเหรอ
ยัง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  แล้วมันยิงตีนกูทำไมเนี่ยกูปั๊มยาอยู่ ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยน็อกสองน็อกสอง ไอ้เหี้ยยิงยิงยิงตีนกู เจ็บตัวใกล้ๆไม่ยิง
ไอ้เหี้ยเอาสหายใจหอบเลยสัตว์เอ้ย เว้ย
ไม่ทันเล็งเลย ซ้ำก่อนใช่ไหมเมื่อกี้ซ้ำก่อน หน้าคน
เฮ้ยเก็บมันมาเนี่ย
ไอ้พวกนี้มันฟาร์มให้เราหมดแล้วอ่ะ
อยู่ในกล่องหมดแล้ว
โดนหัวปีไปดิ
ไอ้เหี้ย มึงเห็นมันไหมไอ้บัส
เออ
มันโผล่มาปุ๊บมันยิงกูอัดหน้าเลยสัตว์แม่ง
แตก
เนี่ยเนี่ยมีกันเนี่ย
อีกกันเลยเหรออีกกันเลยเหรอไอ้ยาไส้สไนเลยอ่ะ ไอ้บัสมาเอาดิบัส นี่นี่ตรงนี้ มึงถือสไนพอกับบาซูก้าแจมแจม อ่า เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ก็มีว่ะ
เออ
เปิดรวยแล้วนะ
โอเคพี่รู้อะไรพี่ อ้าว
อ้าวเอง
เป้าเป้าเลขล่างใช่ไหมยิงอ่ะ
ใช่ใช่
เป้าแรกเป้าล่างสุดอะ เป้าที่มันแบบหัวมันบังอะ
อ่า
โกดังยิงกันโกดัง
ใครมีแม็กเพิ่มสไนมั่งอะแม็กเพิ่มอะไรก็ได้
ไม่มี
เอาไปใส่ เอส เค เอส ละเซ่
ยิงยากว่ะ
ฟาร์มหมดแล้วอ่ะ
อ๋อ แม่งโกดังอยากงัดแม่งเลยไป
ไปเลย
ไป
มี บี RPG ที่โหดชิบหายกู เหมาะกับ attacker มากเหมาะกับ
ไป
attacker มาก
เหี้ยเมื่อกี้อย่างฮาเลยมันมันมันแอบมันขึ้นมาแล้วกูอัดหน้าเลยสัตว์ กูไม่สนว่าเป็นใคร
เอ้ยโกดัง
เห็นปุ๊บอัดเลย
โกดังอยู่นอกวงนะ
โอ้ย เอเชียเอเชียไกลว่ะ
เขาเรียกการฉีก ฉีกนมเลย
อีก อ๋ออ่ะอ่ะ
ฉีก เอ้
ชิ
ย
ฮะ
อื้อ อี
อ่ะ
เฮ้ย
ฮะ
อ่ะ
นี่
เฮ้ย
นี่ดูมีบาซูก้าหน้าแล้วก็บาซูก้าหลังเลยกูโค้ไป
หือ
เออ
มาเดี๋ยวว่าก็มาเดี๋ยวว่า
เพื่อ แผนการสุดยอด เนี่ยรอเลยออกมาแน่นอน
เฮ้ยพี่เมฆระวังนะจ๊ะ
โอ้ยสัตว์ <laughs> กลางหัวเป๊ะ
แสดงว่าวัดไม่ได้อะไร black zone ลงนะเหมือนไม่ใช่มีคนดิ ไม่ไม่ไม่
นั่นแหละพี่เมฆกันเลย
อ๋อมันมี
กูไง
พี่เมฆวิ่งผ่าน
ไม่กูไม่วิ่งผ่านกูยืนอยู่แช่แล้วมันมันลงแบบกูอยู่กลางวงเป๊ะเลยอะตรงกลาง เป๊ะ
ทำไมเรียก black zone อ่ะ
ไปไหน แล้ววะ
อะไรนะบัส
ทำไมทำไมต้องเรียก black zone อ่ะ
มันคือแบ็กโซนนะ
ก็ก็พูดว่า
คือแบ็กโซนไง
black zone นะก็พูดว่า black zone
อ่ะ
เขาก็บอกในคำอธิบาย
อะไร
ดาร์กโซน
โซนกวยแหละ
มันวิชั่น
ดิวิชั่น
แล้วมันหายไปไหนอ่ะ
นั่นดิ
หายเฉยช่างมัน
อุ้ยนุคะน็อกด้วย RPG เนอะ
เออสองตัวติดเลย
ว่าทรงมันตอนในขึ้นคีฟีดมันไม่เหมือน RPG นะ
มัน
มันเหมือนอะไรนะบัส
มันอสุจิอสุจิ
บัส
เหมือน
อะไรวะ
พูดว่าอะไรนะ
หัวไม่ขีดหัวหัวไม่ขีดไฟเนี่ยนะ
หัวปลี
หัวปลีเออหัวปลี
บัสว่าหัวปลี
ฟรี
หัวปลี
นี่ถ้าหัวสีม่วงไงใช่เลย
ถูกแค่ว่าถูก
กลัวเหรอ
แล้วหัวสีม่วงแล้วลำสีดำอ่ะ
อันนั้นของกู้
น่าว่าหัวช้ำได้เลยนะ
ไม่สนกูวะ
โดนหนักไอ้เหี้ย
เออ
น็อกเลย
โดนกูเฉยเลยจังเลย
นี่ปสามปสาม
อ่า ไม่รู้ใส่อะไรเออกูมี RPG หาคูณ
เก็บยังอะ
เก็บแล้วไปหาคูณไกลพอ เอาเอาไว้เคาะเวลายิง RPG เสร็จ
RPG เอาไว้ยิงมุมแค่
อืม
สไนไว้เคาะ
แกเสียงเข้าไอสัตว์
เจดูหนังโป๊เว้ย
อืมจะไปฟังกูด้วยนะ
เฮ้ย
อุ้ย
เขานี่เลย
พี่เมฆยิงเหรอ
เฮ้ยปืนปืนกูแรงสุด
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้
เอ้
ย
ย
มาด้านล่าง เออมาด้านล่างยิงกูอ่ะ แต่เราเสียเปรียบนะเราไม่มีคูณไกล
เย้
บอกให้ปิดลำเสียงหน่อยสัตว์
คือมันลงมาบวกแล้วไง
พื้นที่โล่งๆเลยพี่
โก้ปั๊มยาก่อนอะ
อะไรอะไรอะไร
เห็นแล้ว
โดนหัวไปนั่นอะ
โดน
มันมีคูณไกลว่ะ
อืมคูณมาไกล
โดนนะ
แตกหัวแตกข้างล่าง
โอ้
ไม่มีเพิ่มแม็กอะ
ชิต
กูยิงช่วยไม่ได้นะ
เฮ้ยมันโดน black zone มันโดน black zone มันโดน black zone มันโดน
PUBG กูไม่ตรงเลยสัตว์
โอ้โล่งจัด
อุ้ยกูโดนใครยิงอะ
นั่นนี่
น็อก
สวย
ตัวล่างนกเหรอ
นี่
ใช่ตัวที่หินที่กลางทุ่งตรงเนี้ยเอ้ยอยู่ที่รั้วอีกตัวหนึ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
ตัวไกลๆอ่ะยิงยิงกันมา
โดนไกลๆเคาะด้วย
เดี๋ยวมึงเจอ
ไอ้บาสชิดแล้วอ่ะ
บ้านรั้วไหนบ้าน
รั้วรั้วไกลรั้วไกล อ้าว
เองสโมกชุบแล้ว
ตรงไหนเว้ย ตรงไหนเว้ย
ชุบ please
เออ
ไอ้ยา
กำแพงกำแพงกำแพงหน้า มันมี บ้าไปเล่นเลยบ้ากูชูเองอยู่ไหมกัน
วิ่งมาถึง
พัด
กำแพงซ้ายกำแพงซ้ายกำแพงซ้ายแตกอ่ะ เฮ้ย
อ้าวหลังเข้า
อุ้ยหลังเข้า โดนแซนด์วิชอีก ช่วยดูหน้าไว้ก่อนดูหลัง
สวย อ๋อ
ตายตายตายที่นี่ตายเลย
หลังหลัง
แสดงว่า มันไม่ชุบที ตัวที่กูยิง
ใช่ใช่มันมันยังน็อกอยู่เลย
สโมกสโมกพี่เมฆได้ไหม
บัตด่วน
แล้วใครยิงกูอะเมื่อกี้
ไม่มีสโมกอ่ะไม่มีสโมกอ่ะ
ข้างหลัง เอ้ยก็ไอ้แจ็คกี้เห็นไหมรู้สึกยิงกันชื่ออะไรวะ
กูไม่มีสโมกอ่ะกู
ไม่เลยที่กำแพงอ่ะยิงยังยิงยัง
ตายหมดแล้ว
ตายมาแล้วตายมาแล้ว
แล้วข้างบนเมื่อกี้อะ
กูน็อก
คนละตี้กัน
คุณตี้
ข้างบนเมื่อกี้หาย
กูแห้ง กูแห้งแน่เลย
ไม่มาแล้ว
มาแล้ว
โกยิงโกยิงโก
อ่า
ตายเลยตายเลยตายเลย
เฮ้ย
ตัวใกล้อ่ะ
ตัวใกล้ไม่รู้
แล้วใครยิงอ่ะเมื่อกี้ ข้างบนอ่ะ
ใช่ข้างบนยิงซันไง
ข้างบน
อ๋อ เดี๋ยวคุณไกลแล้วหน่อย
ศพกูอะเอเดวาคุณสาม
เออ
ไอ้บาสกูบาซูก้าไม่ใช่คือประโยชน์เลยนะ
<laughs>
เมื่อกี้พี่เมฆนอนอยู่นะยิงบาซูก้าใส่เมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะ
ผิดประเด็น
เอ้ย
ไม่ได้อะ
ได้นะ
ใครเอา
ไม่ได้ดิ
ใครเอาเวทอาซันไปวะ
กูเองเนี่ย
เฮ้ยกูหาให้แป๊บนึง
ไม่ใช่ศพซัน นู่นศพซันอยู่นู่นนี่กูเอาศพไปตัวนี้
เนี่ยกดแท็บเนี่ย director ขึ้นอยู่เนี่ย
ไหนวะที่โก้
กดแท็บ เออ
ตรงนั้นกูไม่ได้เอาแสดงว่าไอ้ตัวนี้เอาเนี่ยไอ้ตัวอีกตัว
ไอตัวก็
อ๋อแสดงว่าตัวยิงกูเอาไป
ใช่
แล้วทำไมมันไม่ยิงพี่เมฆ
ไม่ใช่กูนะ กูหลบมาอีกฝั่งไง
ไอไออีกตัวก็ศพนี้ไง ใช่ไหม
จบจบนี่มีเอสอาร์ไหม
มีเอ็มมีคารู้สึกเมื่อกี้
อ๋อเอสอาร์หายสับสูญว่ะ
อยู่ที่กูนี่
อ๋อ
แต่ของอีกศพไงไม่เอาอีกแล้วอ่ะ
มันน่าจะเก็บของตันไป หวยแล้วหวยแล้วหวยแล้ว
อุ้ย
อยู่กำแพงแตก วิ่งไปแล้ววิ่งออกขวาไปแล้ว
เล่นแม่มัน
เฮียเฮียกูไม่ได้เก็บแม็กไม่ได้เก็บอะไรมาเลย ยาน้ำสิบป๋องอ่ะ
เก็บเอาไว้ทำไมวะนะ
อยู่น้ำอ่ะ
<laughs> ปืนเคาะเลยเหรอวะ กระสุนเขียวสี่ร้อยนี่
อ้าวกูอีกแล้ว
ไอ้บาส
เฮ้ย
อี
มึงถือบาซูก้านะ ยิงแม่งเลย
มีเนินตรงนี้ตัวหนึ่ง
ไฮไลท์ไว้ก่อน
เล่นขวาก่อนไหมเล่นขวามึง
ว้าย
ยา
เออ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 
เฮ้ยหลังยิง
ปุ่ม ไม่ถึงว่ะ
เอา
วีพี่เมฆไฮไลท์ที่โดม
สมมติให้แล้วต้องวิ่งมาชิดทางกูอ่ะใกล้อยู่
กิติพงษ์ว่ะ
ได้พี่
บัสต้องออกเออ
เกียร์ขวาหรือเกียร์ซ้าย
กิตติภูมิชำนาญ
ระวังระวัง
เกียร์ซ้ายเกียร์
เกียร์ซ้าย
ขวาทิศนะ
ซ้ายดีกว่าพี่
เกียร์ซ้ายเกียร์ซ้ายซ้ายตัวเดียวซ้ายตัวเดียว
เกียร์ซ้ายนะ
ซ้ายออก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 ซ้ายไหมออกวิ่ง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 ซ้ายไปเมื่อกี้ ลูกข่วยแหละ
มันอยู่เขาฝั่งตรงข้ามอ่ะ
ตัวขวาน
เขาซ้ายแล้วอยู่อยู่เขาซ้ายเขาโดม
กาแล็กซี่กาแล็กซี่
เข้าซ้าย
อ๋อ
น่ากลัว โอ้ยโอ้ยร้อยนัด
เฮ้ยอ่ะ
เอ้ย เอาไอ้ความใหญ่ไอ้ไอ้ อ้าว เฮ้ยมีหลังด้วยปะ
ลงไปก่อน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 
เห็นไหม
กูตายแล้ว
เออ เอ้ยจะ
เอง เอาวะ
นอนปั๊มยาอยู่หน้าโดมอ่ะตัวอะไรวะ
เอาวะ วัดขึ้นไปเลย
เออปั๊มยาอยู่หน้าโดม
โดนวงมาโดนวง นี่แหละไอ้บัสไปไอ้บัสไป
โอ้โห
เอา ตาลอยที่สาม เคไปแล้วปัวโซนไก่เจลักตา
สรุป สรุปไอ้ตีนี้ก็
โอเคโอเค
ดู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 
ตาเดียวเองเหรอพี่